ปั้มน้ำมันหลอน ฉันทำงานกะกลางคืนที่ปั๊มแห่งหนึ่ง ในเมืองเล็กๆมาเกือบปีแล้ว บางครั้งฉันก็ได้เจอกับคนแปลกๆบ้าง แต่ว่าสัปดาห์ที่แล้วนั้น มีบางอย่างทำให้ฉันขวัญผวา จนทำให้ฉันอยากจะลาออกจากงานที่ทำอยู่ ประมาณตี 3ในวันพฤหัสบดี มีหญิงแก่ๆคนหนึ่งมาใช้บริการ ตัวของเธอสูงแต่หลังค่อม เธอสวมเสื้อค่อนข้างหลวม และมีเสื้อตัวนอกทับอีกชั้นหนึ่งลักษณะยาวๆ พร้อมกับแว่นตาที่ใหญ่จนบังหน้าเธอเกือบทั้งหมด เธอพูดกับฉันว่า สวัสดี น้ำเสียงของเธอไม่เหมือนกับเสียงของผู้หญิงแก่เลย เสียงนั้นดูทุ้มและดัง เธอมาที่เคาน์เตอร์ร้าน และขอร้องให้ฉันช่วยซ่อมรถให้กับเธอ ฉันมีความรู้สึกแปลกๆว่าอาจจะมีเรื่องอันตรายเกิดขึ้น ฉันจึงบอกกับเธอไปว่า ฉันไม่ได้รับอนุญาตให้ออกจากปั๊มแห่งนี้ในเวลากลางคืน เธอคิ้วขมวดและค่อนข้างจะหงุดหงิดเลยทีเดียว แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรออกมา เธอเดินไปมาในปั๊มและเหลือบตามามองดูฉันหลายครั้งมาก บางครั้งเธอก็เดินไปข้างนอกแล้วชี้ไปที่อะไรบางอย่าง พร้อมกับจ้องตาของฉัน เหมือนกับว่าเธออยากจะให้ฉันออกไปข้างนอก แล้วดูสิ่งที่เธอชี้ มีครั้งหนึ่ง เธอชี้ไปที่ห้องน้ำ ตอนที่เธอออกมา เธอบอกว่ากระดาษทิชชู่ในห้องน้ำมันหมดแล้ว แต่ฉันก็ยังรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยอยู่ดี ความกลัวได้ถาโถมใส่ตัวฉัน ฉันจะต้องไม่ออกไปจากปั๊มแห่งนี้เด็ดขาด ฉันจึงยื่นม้วนกระดาษทิชชู่ให้เธอจากด้านหลังของเคาน์เตอร์นั้นแทน ครั้งนี้ท่าทีของเธอดูเหมือนจะโกรธเอามากๆเลยล่ะ แต่เธอก็ยังคงเดินเตร็ดเตร่ไปมาเหมือนเดิม ก่อนที่เธอจะขอร้องให้ฉันไปซ่อมเครื่องชงกาแฟ แต่ก็เหมือนเดิม ฉันบอกเธอไปอย่างสุภาพว่าฉันออกไปข้างนอกปั๊มไม่ได้จริงๆ เธอบ่นพึมพำถึงการบริการของปั๊มว่าห่วยแตก และในที่สุด เธอก็ออกจากปั๊มแห่งนี้ไป เมื่อหมดเวลางานของฉัน ขณะที่ฉันกำลังเดินไปที่รถ ฉันสังเกตเห็นกองผ้ากองหนึ่งวางอยู่ เหนือรั้วตะข่ายที่แยกห่างจากปั๊มไม่ไกลนัก ฉันเดินออกจากรถและเดินเข้าไปดูชัดๆ สิ่งที่ฉันได้เห็นก็คือ เสื้อตัวนั้นตัวเดียวกับผู้หญิงแก่คนนั้นสวม พร้อมกับแว่นตาใหญ่ๆอันหนึ่งวางอยู่ข้างๆ มีบางอย่างคล้ายๆกับผิวหนังของมนุษย์ทั้งตัว ฉันตกใจสุดขีด รีบวิ่งกลับไปที่รถ แล้วขับออกไปแบบไม่คิดชีวิต ฉันยังคงรู้สึกแย่จนถึงทุกวันนี้ ฉันยังคงทำงานที่ปั๊มนี้อยู่เหมือนเดิม ฉันไม่ได้เจออะไรอีกเลย แต่อย่างไรก็ตาม ฉันก็ได้ถามเพื่อนร่วมงานคนอื่นที่ทำงานกะดึกแบบฉัน ว่าเห็นอะไรผิดปกติบ้างหรือเปล่า เขาตอบฉันว่า ไม่นี่ แต่ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งถามหาเธออยู่นะ ว่าจะกลับมาทำงานเมื่อไหร่ ฉันตกใจ เลยถามถึงลักษณะของผู้หญิงคนนั้น เขาบอกกับฉันว่า เธอเป็นผู้หญิงแก่ที่สวมแว่นตาใหญ่ๆ และเพื่อนร่วมงานของฉันคนนี้คิดว่าเธออาจจะเป็นคนที่ฉันรู้จัก หรือคนในครอบครัวของฉันก็ได้ เพราะว่าเธอเรียกชื่อฉัน ทั้งๆที่ฉันไม่เคยบอกชื่อฉันกับเธอเลย เขาบอกเวลาทำงานของฉันให้กับผู้หญิงคนนั้น ฉันถามเขาต่อว่า เธอทำให้เขารู้สึกแปลกๆอะไรบ้างหรือเปล่า เขาก็ตอบว่าไม่ แต่เขาเห็นว่าตอนที่ผู้หญิงคนนั้นจะเข้ามาในปั๊มนั้น ประตูอัตโนมัติไม่ได้เปิดให้กับเธอ หลังจากเธอพยายามเข้าปั๊มถึง3 ครั้ง จนในที่สุดเธอต้องใช้มือของเธอเปิดประตูเข้ามาเอง